คุณแผนแห่งแดนอีสานคาสโนวาแห่งที่ราบสูง ดาวตลกนุกูลลูกอ่างทองออกไปแจกจ่ายความฮาด้านหน้าเวที จากในท้องเรื่องสายเลือดยมราชยิ่งดึกยิ่งสนุก ศิลปินมากมายครับพี่ๆน้องๆพร้อมด้วยศิลปินรับเชิญ เพื่อนๆของพระฟิว
โอ้ สามรอบแล้วกูฟังไม่รู้เรื่องจักรอบจักแกพูดอะไร อ๋อจะเอานางเอกแป้วหลังลงเลยครับตามสบายนะครับ ครับ เข้าใจอยู่ครับทำไมคนอื่นออกทำไมพี่ไม่มาคุยกับเขา ฉันก็ยิ่งบ้าๆบอมาเจอแกเลยพากันผสมลงไปใหญ่เลย คนดูเยอะเนาะได้สักคนละร้อยแล้วเอ้า ไปนั่งก่อนพี่ไปนั่งก่อนนะครับ นะครับ จะไปไหมครับไปไปนะ
นักเลงซะด้วย
ไม่ใช่จะไปดีๆไหมจะได้ไปส่งแก โอ้ มีเมียแน่วันนี้กู
ขอบคุณคางคู่ใบครับที่มาให้รางวัลลิเก
ถุย ของไม่จริงมันจึงไม่สั่นไม่ไหว ใครเอาเท่าไรจะให้มันไหวมันคงไม่ยอม สงสัยข้างในคงเป็นของปลอม สงสัยข้างในคงเป็นของปลอมโอ้แม่เนื้อหอมออมไว้หลอกคุณลุง ผู้หญิงไทยสมัยนี้ผิดกว่าเดิม หน้าอกแหวนใจฟองน้ำกันให้ยุ่งปิดกระยายของฉันละที่บ้านทุ่งเอา
ยายของฉันที่บ้าน
ลุงอย่าปล่อยเสื้อเลยพุ่งยานเป็นถุงกาแฟ เสียวไข่จริงๆครับผมโอ้รางวัลโอ้ยกูจะเล่นอะไรก็เลยบอกจะเอารางวัลรำคาญ จะให้อะไรนักหนา กิ่งไม่มีอันจะกินอยู่ ขอเวลาสักครู่นะครับคนไหนไม่ให้อย่าเร่งนะครับ นะครับ นั่งเฉยโอ้ยโอ้ย โอ้ย สองข้างสองข้างอ้าว แป๊บหนึ่งนะครับอย่าเร่งนะครับอย่าเร่งอย่าเร่งครับ รางวัลดีเหรียญแม่งกูเดียวฉากนี่ไปเข้าโคตรแม่ง ทำไมรู้สึกว่าสง่าผ่าเผยเหลือเกินวันนี้ อุ้ยคนสองหัว
เขาอุ้มลูกเขา
โอ้นี่โอ้ขอบคุณมากครับ อันนี้ลูกพี่และลูกพี่ครับ
ใครจะให้รางวัลรีบให้เลยนะครับเผื่อวันเผาจริงจะไม่ได้ไป
มีเผาจริงเผาหลอกเลยลิเกที่ชอบโกหกเขา เธออยู่บางแค เธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ ไปอยู่เชียงใหม่ ช่วยยายขายข้าวขาหมู อยู่พัทยา เธอช่วยป้า ขายสบู่ กลับมากรุงเทพชมพู แม่เรนู ขายข้าวหน้าเป็ด ไปอยู่เชียงใหม่ ขวัญใจไปขายลิ้นจี อยู่ลพบุรี คนดีไปขายปลาดุก ไปอยู่ชุมพร ขายที่นอนและขายปู
เอ้า ไปสั้นจัง
นั่ นเดี๋ยวมันมีแค่นี้ ร่ำรวยจากขายปลาดุกเดี๋ยวนี้เธอปุ๊บขายปลาทะเล ใจเธอ โอ้ไม่ไหวเดี๋ยวเพลงร้องยากนะเอาจะ
ผลงานเพลงลูกสาวแม่บาง
ลูกสาวไหลบาง
สาวไหลบาง
มีบางเหมือนกัน ของลูกออสเขาไม่เกี่ยวกับกูหรอก อ้าวกูจะร้องอะไรกูเลยลืมเลยที่หาย สวัสดีครับสวัสดี ที่ท่านมาชมลิเกคืนนี้ รับรองจะเล่น กันให้เจ๋ง ถ้าเล่นไม่ดีก็ยังด่า เพราะพ่อแกอยากมากันเอง นั่งดูไปเถอะดีทุกคณะลิเก พี่สาวมาไหมพี่สาว เมื่อกี้ไปเอาตังค์มาจากไหนมาให้เขานะ พงเพชรลิเกหน้าใหญ่ทันยุคสมัยทั่วทินแหลมทองขวัญใจของพ่อแม่พี่น้องขวัญใจของพ่อแม่พี่น้องเด็กน้อยยังร้องอยากจะดูลิเกผู้ชมขอร้องบอกว่าให้เล่นลิเก ลิเกพงเพชร ดูแล้วภาคภูมิใจ ลิเกไทยกันเอง ขอประทานอภัยนะครับพวกเราอาจจะดูอิดโรยเพราะว่ามาตั้งเวทีตั้งแต่วันก่อนนะครับแล้วก็ล้างผ้ายางใหม่แล้วก็ล้างรถเวทีนะฮะทำหลายอย่างครับค่าตัว 2,000 นะครับ
โอ้ค่าตัวเยอะซะด้วย
ครับเหลืออย่างเดียวไม่ได้ทำครับขับรถเวทีนะฮะ หัวจะพาไปตายทั้งคณะเลยไหมครับแม่นหรอก ฉันเองมีชื่อเหมือนกันฉันไม่ชื่อว่าไอ้ฟ้าเจี๊ยบฟ้าเจี๊ยบเป็นทหารรับใช้องค์กษัตริย์ฟ้าลั่นวันนี้ฟ้าลั่นสั่งขึ้นเป้าเป็นเวลา3 โมงเช้านี่ก็บ่าย 2เที่ยงแล้ว แล้วจะเกิดเวลาที่จะขึ้นเป้าจะขึ้นเป้าฟ้าลั่น ฟ้าลั่นนั่งมั่นหมาย ฟ้าเจี๊ยบไม่หลับไร เดี๋ยวออกมาอีกนะ
เดินทางมุ่งหน้าขึ้นเฝ้า